สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง วันนี้อยู่กับหน้างาน10 ไร่นะพี่น้อง ไถเมื่อวานไม่เสร็จนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานก็ไถไปอีกแปลงก็ประมาณ6 ไร่นี่แหละครับ แล้วมาไถแปลงนี้ต่อ10 ไร่ครับ เลยไถไม่เสร็จนะพี่น้อง ก็เลยมาซ้ำนะครับ หน้างานเก่าครับ หน้างานนี้10 ไร่แล้วก็ไปต่ออีก5 ไร่ครับ5 ไร่อีก2 แปลงมั้งครับ งานก็ แล้วก็มีอีกแปลง8 ไร่อีกแปลงครับแล้วก็แปลงอีก30 ไร่อีกแปลงครับ ก็ขยับไปเรื่อยๆครับ เก็บหน้างานไปเรื่อยๆครับ แปลงนี้ก็เก็บหน้างานเก่านะครับ10 ไร่ครับ เพราะว่าไถเมื่อวานก็ไม่เสร็จนะพี่น้อง มากับเสียหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ2 คันครับ หน้างานแบบนี้ มาคนเดียวไม่ได้นะพี่น้อง มาคนเดียวนี่ มีบางจมนะครับ โอ้ผมเดินยังเดินยากเลยนะครับ นู่นแหละครับเนี่ยที่ครับไถลงไปข้างล่างนู่นแหละครับ ไถไปแล้วครับ เมื่อวานก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไถเกือบเสร็จนะพี่น้อง เหลือประมาณสัก3 งานครับ นี่แหละครับเสียหนึ่งลงไปแล้วครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นแบบไหนนะพี่น้องเพราะว่ามันหล่มครับ สภาพแต่ละหน้างานก็หน้างานจริงนะพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับ หน้างานจริงครับหล่มก็หล่มครับ วันนี้โรงงานก็3 โมงเช้านะครับ มากัน2 คันครับพี่น้อง โอ้ ไถเตรียมดินเพื่อไว้ปลูกอ้อยนะครับ นี่แหละพี่น้อง หน้างานแบบนี้ก็ มีแต่หญ้านะพี่น้อง วัชพืชเยอะครับ โอ้เข้าดีมากๆครับ หน้างาน แทบทำไม่ทันเลยนะครับ เมื่อเช้าก็มาบอกอีกแปลงครับ5 ไร่ครับแล้วก็รื้อคันนาด้วยครับ เสียมืดก็ถามเสียหนึ่งว่ารับอีกไหมครับ แต่ว่าเสียหนึ่งว่าก็รับเลยครับรับไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับค่ำก็กลับบ้านครับหน้างานก็มีมาเรื่อยๆครับเพราะว่ารถไถเราไถแถวไหนก็ คนก็ได้ยินเสียงครับเลยมาบอกต่อๆกันครับ หน้างาน1,300ครับพี่น้อง นี่แหละครับ คลิปผมก็ถ่ายตามฤดูกาลนะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้วันหนึ่งนี่ไป3แปลงผมก็ถ่าย3คลิปนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าผมจะถ่ายแต่แปลงเดิมนะครับ ถ่ายไปเป็นแปลงๆครับ แปลงนี้จบก็ถ่ายคลิปจบแล้วก็ไปแปลงใหม่ก็ถ่ายคลิปแปลงใหม่ไปเรื่อยๆครับเป็นหน้างานจริงไปเรื่อยๆครับ ตามติดมาก็เสียมืดครับพี่น้อง โอ้ เป็นดินทรายผสม หินลูกรังนะพี่น้อง เป็นดินทรายผสมลูกรังครับ โอ้ไม่ต้องบรรยายนะพี่น้องว่าเข้าดีขนาดไหนครับ นี่แหละครับหลังจากเอากระบอกช่วยยกลงต่ำกว่าเดิมนะพี่น้องเข้าดีมากๆครับ วันนี้3แปลงนะพี่น้องวันนี้ครับไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมครับ3แปลงครับ แปลงที่4น่าจะไถไม่ทันหรอกครับน่าจะค่ำก่อนครับ โอกาสทองครับหลังจากฝนหยุดตกครับรีบไถได้ก็ไถไปเลยครับ เป็นโอกาสทองของ อาชีพรถไถแถวเขตนี้นะครับก็ นี่แหละครับที่ผมแนะนำว่าให้เล่นรถใหญ่นะพี่น้องเพราะว่าหน้างาน มันเยอะกว่ารถเล็กนะพี่น้อง เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าซื้อรถใหญ่ครั้งเดียวจบนะพี่น้อง เสียมืดซื้อมา50นะครับครั้งเดียวจบเลยนะครับเนี่ย ใช้งานมา3 ปีแล้วนะพี่น้องใช้งานมา คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ โอ้ความลึกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ50 เซนไม่ขาดนะพี่น้อง บางพื้นที่ก็ผมเห็นคอมเมนต์ FC คอมเมนต์บอกว่าหน้างาน บ้าน FC นี่ รถเยอะนะพี่น้อง งานรับจ้างแทบจะไม่มีแล้วครับเพราะว่ารถมันเยอะครับแต่ว่า บ้านผมก็รถเยอะอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าก็ อยู่ที่ฝีมือแหละพี่น้อง ฝีมือด้วยรถก็ขอให้เป็นรถ60ขึ้นนะพี่น้อง หรือ57ขึ้นครับถ้าเป็นคูโบต้าครับ ก็ทำงานไล่ได้นะพี่น้อง เพราะว่ารถเล็กเขาก็ไม่ค่อยจ้างนะครับส่วนใหญ่เขาจะจ้างแต่รถใหญ่ครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้มิดผ่านเหมือนกันนะครับเสียหนึ่งครับ กดให้มิดผ่านเหมือนกันนะครับฟอร์ดเนี่ยผมว่ารอบมันน่าจะเร็วกว่าคูโบต้าอยู่นะครับ ไถเกียร์ไฮหนึ่งนะพี่น้องหรือกระต่ายหนึ่งครับ มันก็จะเร็วกว่า60ของเสียหนึ่งอยู่นะครับ โอ้ เพราะว่าเสียมืดนี่ได้จอดรอตลอดนะครับ เพราะว่ารอบของฟอร์ดรุ่นเก่าๆนี้ เร็วกว่ารถรุ่นใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นกับหน้ายางนะพี่น้อง เพราะว่ายางเสียมืดก็ขอบ30นะครับ กับยางหน้าขอบ24ครับแต่ว่า60คันนั้นก็เป็นขอบ22ยางหน้าขอบ22ยางหน้าหลังขอบ28ครับอาจจะต่างกันตรงนี้ก็เป็นไปได้ครับ นี่แหละพี่น้อง พอกดได้กดไปเลยครับ เพราะว่าหน้างานเราออกมาดีงานเราก็เยอะนะพี่น้อง พอมิดผ่านได้เราก็มิดไปเลยครับ อย่าไปเสียดายค่าน้ำมันนะพี่น้อง พอกดได้เรากดไปเลยครับ หน้างานเราออกมาดีงานเราก็เยอะแบบนี้แหละพี่น้อง ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอชมหน้างานใหม่ไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ